ก็คือ คนเราเขามองนี่เขามอง พระภิกษุหรือสามเณรนี่ต้องสำรวมกายวาจาใจเขามันเป็นคำสอนให้พระพุทธเจ้าให้ระวังสำรวมอินทรีย์ เพราะ คนปุถุชนทั่วไปนี่มันสิแนมอย่างหนึ่ง
คนส่วนมาก <laughs> แปลกอีหลีว่ะ
มันก็แปลกแล้วเนาะมันก็เป็นจังซั่น
คนสิไปศึกษาพระธรรมวินัยมา แต่พอมาเห็นพระเฮ็ดจั่งซั้นเฮ็ดจั่งซี้ปึ๊บ ก็สิเริ่มมาเว้า มาเว้าก็ เว้าไปพู้นเว้าไปพี้ คือ คนส่วนมากนี่สิมักรู้ในเรื่องแบบนั้น แต่ก็รู้ได้ส่ำนั้นเนาะ เรื่องรู้ได้ส่ำนั้นแล้วเอามาเว้า มันสิเป็นเหมือนกรอบจั่งซี้ กรอบ เป็นวงแบนแบน แล้วก็ตัดเชื่อมกันจั่งซี้ กลางกลางวง คนสิรู้แต่ในช่วงแบบนี้ แต่ช่วงอีกแบบหนึ่งนี่สิบ่รู้กัน
เขารู้แค่เปลือก ของต้นไม้
ก็คือรู้ส่ำนี้เหมือน ก็คิดว่าเจ้าของรู้หลายแล้ว รู้ คิดว่าเจ้าของรู้แก่นรู้อิหยังมันเบิดแล้ว แก่นพระธรรมวินัยอิหยังรู้เบิดเพิ่นว่า
คือ
คนมักคิดจั่งซี้หลายแรง เรียนธรรมะได้นิดนิดหน่อยหน่อยปึ๊บก็สิเอามาเว้า สิ โอ้ เจ้าของเก่ง นี่เจ้าของเป็นนี่ อยู่โรงเรียนนี่ เจ้าของได้นักธรรมโทอยู่โรงเรียน โอ้โห ยิ้ม เออ ฉลาดล่ะเห็นบ่นี่มาโชว์ป๊าป๊า มันรู้ส่ำนั้นแหม แต่ก็รู้ตัวอยู่ตอนนั้น เฮ้ รู้สึกว่า เรียนนิดเดียวคือได้นักธรรมโทวะ สอบนิดเดียวเอง บ่ค่อยได้เรียนธรรมะอิหยัง ไปสอบซื่อซื่อ เป็นเหมือนตอนนั้นสิ ไปฟังตอนพระเพิ่นอบรมเทศน์หรืออิหยังนำ หรือว่าป๋าเปิดให้ฟังก็จำบ่ได้ เรื่องแก่นเรื่องเปลือกหยังนี่ล่ะ ฟังบ่เข้าใจแต่ก็ฟังอยู่ ฟังบ่รู้เรื่อง ก็ฟังไป ก็คิดว่า คนที่ รู้แต่เปลือกคือ คนที่ไปทำบุญอิหยังพวกนี้ แต่คนที่รู้ถึงแก่นก็คือคนที่ศึกษาธรรมะ ตอนนั้นเต้ยคิดจั่งซั้น รู้สึกเจ้าของโง่เลย
ฮอดตอนนี้ล่ะ
<laughs>
ตอนนี้ล่ะ
โอ้ มันก็ไกลคือกัน
มันไกลกันเหมือน เส้นทาง จาก ศรีเกษไปกรุงเทพนะ ความเข้าใจของคนนี่ มันเอาความคิดนั่นไง ความคิดคิดว่าปรุงแต่งเจ้าของที่เณรเคยเว้านั่นน่ะ คนที่บ่พอใจอีหยังต่างๆนี่มันปรุงแต่งไปก่อน ปรุงแต่งว่ามันจะต้องเป็นจังซี่จังซี่จังซี่ ผู้นั้นเฮ็ดบ่ถูกใจเจ้าของ คิดว่าเจ้าของเฮ็ดผิดอยู่เรื่อย คิดว่าเจ้าของถูก ตัวเองนี่ทำถูก มีหลาย คนคิดประเภท
ฮอด ตอนเจ้าของนั่ง3 ชั่วโมง ตอนนั้นบ่มีทุกข์อิหยังเลย สบาย คิดไปฮอดปึ๊บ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 มันสะท้อนในลมมันโอ้โหปฏิกิริยาหลายอย่างแรง ตอนแรกมันสิเป็นมันสิ เตอร์เบิ่งเครื่องจักรของโทรศัพท์มันปุ๊บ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 สะท้อนออกมา ตึ๊มก็หมุน กลับมาในลมเจ้าของปึ๊บปึ๊บลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกเห็นจั่งใด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันซ้อนละเอียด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 แรงปึ๊บปึ๊บปึ๊บจน ตึงขึ้นมาแจ้งออกในลมของเจ้าของที่เคยเฮ็ดตอนนั้น รู้ว่าเจ้าของเฮ็ดลมได้จั่งใด เฮ็ดลมจั่งใดจั่งสิเกิดขึ้นแบบนั้น มันจำได้เลยทีนี้โอ้โหแปลกมหัศจรรย์บ่เคยเป็นมาก่อนอีก มันคือจำได้จั่งซั้น
มันของ
จำได้แบบ แปลกแปลกนำป๋าบ่คือคิดไปหาคือมันเด้งเข้ามาในหัวเจ้าของเลยซื่อซื่อ
มันอัตโนมัติ
เฮ็ดลมอยู่ดีมันเด้งเข้ามาเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บรู้เลยว่าเฮ็ดจั่งใดโอ้คือเป็นจั่งซี้ เอ้า เฮ้ยมันแปลกเลย มหัศจรรย์แรง เหมือนสิเข้าใจเรื่อง กาลเวลาเรื่องชาติภพ ทุกอย่างอยู่ในอันเดียวรวมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียว เพราะนั้นมันบ่เคยแยกจากกันภพชาติอิหยังต่างต่าง มันบ่แม่นอดีตบ่แม่นอนาคตบ่แม่นปัจจุบันมันรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียว ลม สิเกิดเป็นสัตว์เกิดเป็นหยังมีลมตลอดอาศัยในลม
วันนี้เข้าใจบ่ว่า ลมที่เราทำตอนนั้นกับ เมื่อวานเนี่ย
เหมือนกัน
แจ้งเข้าใจในเรื่องของอานาปานสติอย่างชัดเจนเลย
เข้าใจ รู้สึกว่าถ้าเฮ็ดลมตัวนี้นี่ สิเป็นหยังก็ได้สิเฮ็ดหยังก็ได้ ตอนนั้นมันรู้เลยว่าลมตัวนี้คือทางออกอีกทางหนึ่ง
แม่นอยู่ เห็น
ก็เลย ได้ลมแบบ มันสิเหมือนลมธรรมชาติอะตัวนี้ แต่มันแตกต่างจากลมธรรมชาติอยู่ มันสิมีสมาธิมากกว่า ส่วนลมธรรมชาตินี่ มันสิมีเบิด มันมีเบิด มันเหมือนเป็นลมบริสุทธิ์กว่าน่ะ
อืม
ลมตัวนี้ก็ โอ๊ย สิเว้าให้ อธิบายบ่ถูกแหม <laughs> แล้วธรรมชาตินี่คือเราสิจดจ่ออยู่หม้องเดียว รู้อยู่ตลอด ลมตัวนี้ก็เฮ็ดจั่งซี้คือกัน แต่ว่าเตอสิเบิ่งความคิดก่อน เหมือนลมธรรมชาติมันสิเร็วกว่า ลมตัวนี้ มันสิเกิดขึ้นเร็วกว่าแต่เฮ็ดยากกว่า ส่วนลมตัวนี้สิเป็นตามขั้นตอนของมัน มันก็เหมือนลมธรรมชาติ V2 <laughs>
อัปเดต
เออ มีวิธีการเฮ็ดให้เห็นว่ามันเป็นจั่งใด ส่วนลมธรรมชาติตัวนั้นมันเป็นแบบบริสุทธิ์ หมดจด ละมั้งนะ สับสนเจ้าของแล้วทีนี้ เริ่มเว้ามันสิเริ่มสับสนไปเรื่อยเรื่อย มันสิลงลึกเรื่อยเรื่อย แต่ก็ทิ้งมันไป บ่มีหยังแล้วตอนนั้น ช่างมัน มาเอาตัวนี้ดีกว่าที่เว้าบ่ทันจบนี่ บ่มีการเปรียบเทียบอิหยังทั้งสิ้น เฮ็ดอันใดก็คือเฮ็ดอันนั้นล่ะ
ทำลมนี่บ่
แม่น บ่มีการเปรียบเทียบกัน เพราะว่ามันเป็นอันหนึ่งอันเดียว
ใครทำก็
ถ้าเปรียบเทียบกันก็สิคือที่เตอเว้าไปเมื่อกี้น่ะ
อ๋อ
มันก็สิเริ่มเกิดความทุกข์เกิดความสับสนขึ้น บ่มีประโยชน์ ก็คือเราใช้ได้เบิด มันเป็นลมของเราเอง
อืม
เราสูดเข้าสูดออกเองเจ้าของ มันสิเกิดหยังขึ้นก็คือของมัน บ่ต้องไปเปรียบเทียบ บ่ต้องหาอิหยังทั้งสิ้นเรื่องของลม เรื่องของการพิจารณาอิหยังต่างต่าง มันเป็นตัวของมันเอง ตัวของเราเอง เกิดเป็นอันหนึ่งอันเดียว สิเบิ่งความคิดก่อน แต่ว่ามื้อวานเฮ็ดพลาดไปนิดหน่อย บ่ได้เบิ่งความคิด มันก็เลยได้สู้กับกิเลสแทน ร้อน โอ้โห อยากสิลุกออกจากการนั่งมันทรมานแรง อยากสิเฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่มัน โอ๊ย ทนไปก่อนนิดหนึ่ง อันนี้ทนได้นานกว่าหลายเทื่ออยู่ แต่มันก็ทนบ่ไหวคือเก่า มันก็ออกมาคือเก่า ก็รู้ทางไปจั่งซี้ ลมไปนี่
ทางหัวท่ามันกับ หูปองเขามันก็ง่าย เรารู้แล้วว่าเราจะไป ที่นั่นอีกครั้งหนึ่ง มันก็รู้เส้นทางแล้ว ไปได้มันไม่หลงทางไม่หลงป่า
บ่ได้เฮ็ดด้วยความอยาก แต่ด้วยความอยากมันสิบ่เกิดให้ดอก ตัวนี้ แม่น เฮ็ดด้วยความปกติ ทำด้วยความปกติ ทำตามที่เห็นทาง
ก็ดูไปเรื่อยๆ ก็แค่นั้น เข้าใจเข้าใจ
จริงมันหลายกว่านี้แต่ ป๋าเอาไปเฮ็ดเองดีกว่า
สาธุ
มันเป็นปัจจตังหยังพวกนี้
ครับ บอกแม่ด้วยลูก
ฮะ
บอกอาแม่นะ ถอนหายใจเลยมันนี้ตาย